ตกแฮงคักพี่น้อง บางนา บ้านแม่ครัวบ้านนอก ตกอย่างคัก ตกอย่างแรง ตกคักตกคักตกแน่พี่น้อง ตกหลาย ยืนอยู่หน้าบ้านด้วยค่ะพี่น้อง ยืนอยู่หน้าบ้าน อากาศพวกบ้านนอกบ่บ่ย่างออกไปกลางถนนเนาะมันตกแฮงโพดพี่น้อง ตกอย่างแรง แต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องดอกพี่น้อง ตกแบบ สวยงาม เนาะ ตกแบบสวยงามเลยค่ะพี่น้องเนาะ พวกบ้านนอก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องอยู่บ้าน บ้านอยู่เรือน ตกอย่างแรง น้ำไหลหนทางพี่น้อง น้ำไหลหนทาง คิดคิดพ้อแต่คราวแต่กี้เนาะพี่น้องแต่เป็น บ่แม่นเป็นเด็กน้อยดอกเป็นสาวนี่ล่ะ เด็กน้อยก็แม่นเป็นสาวก็แม่นเนาะ ดำนาแข่งฝนโอ๊ยแม่ครัวบ้านนอกก็ดำนา เป็นเด็กน้อยก็ดำนาหนาวว่าซั้นเนาะพ่อดำพ่อกับแม่เนาะบ่ดำก็บ่ บ่ดำก็สิบ่ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฟ้าฟ้าบ่ฮ้องฟ้าฮ้องอะ แม่ครัวบ้านนอกยามยามยามฝนตกแม่ครัวบ้านนอกสิเว้าให้ฟัง แม่เลาย้านฟ้าร้องเนาะ อันนี้ แม่ครัวบ้านนอกแต่ว่าร้องในเปียงฟ้านั่น จั่งสิบ่ได้ไปดำนาแข่งฝน ถ้าถ้าฟ้าถ้าฟ้าบ่ร้องแม่เลาสิพาไปดำโลด แม่เลาสิพาไปดำเลาว่าฟ้าบ่ร้องมันสิเป็นอิหยังเลาว่าโลดแต่ว่าถ้าฟ้าร้องเลาว่ากูบ่ไปหัวมันดอกเลาก็สิเว้าจั่งซี้นะแม่ แม่เลา อ่า เลาเลาชอบยามฝนตกเลาชอบดำนาเลาว่ามันเย็นดีนะ เลาว่ามันเย็นดี เออ แต่สมัยซุมื้อนี้บ่มีแม่บ่มีพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปสวรรค์ชั้นฟ้ากันหมดทั้งสองเฒ่า ค่ะ ครัวบ้านนอกก็มาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเนาะค่ะพี่น้อง บ้านอยู่ยโสก็ปิดไว้นะคะ ปิดไว้เนาะ มีแต่นกแต่หนู มีแต่หนูแหละเข้าไปอยู่เนาะพี่น้อง บ้านอยู่ยโสก็มีค่ะ ก็มาอยู่กรุงเทพนำลูกเนาะ ค่ะพี่น้อง เล่าความหลังให้ฟังเนาะ <laughs> ความหลังบ่ได้บ่บ่มีความเศร้าดอกค่ะพี่น้องบ่มี อาจสิว่ามีก็มีเป็นบางครั้ง บางครั้งก็มีบางครั้งก็บ่มีเนาะค่ะบ่ได้ ชีวิตก็ ก็บ่ได้ขนาดว่า ตกระกำลำบากเนาะพี่น้องก็มีก็พอพอไปพอแบบใช้ชีวิตอยู่แบบก็บ่ได้สุขสบายเกินไปก็บ่ได้ยากจนเกินไป เนาะ เพราะว่า ครัวบ้านนอกก็บ่ได้อันนี้เนาะค่ะ แต่ว่า อ่ามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะบ่แม่นก็บ่ บ่ได้ลำบากปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อะเนาะพี่น้อง ชีวิตก็ สิโอเคแหน่จักหน่อยนะคะค่ะพี่น้อง จ่มมาดนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จ่มความหลังความหลังเทิงสุขเทิงดิบปนกันไปนะคะพี่น้องเนาะ ชีวิตแต่สมัยเด็กน้อยสมัยเป็นสาวเนาะตอนนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้องลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนะคือค่ะมาถ่ายธรรมชาติฝนตกให้เบิ่งเนาะค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะมาอีกแล้วพี่น้องพุ่นจากจากมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ